สวัสดีค่ะ เสื้อตัวนี้ฉันเพิ่งซื้อเมื่อวาน แต่วันนี้กลับลดราคา ฉันเห็นว่าทางร้านมีประกันให้เจ็ดวัน ฉันขอคืนสินค้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอโทษนะคะ ทางร้านของเราไม่บริการประเภทนี้ค่ะ
แต่ว่า
แต่อะไรเหรอคะ ฉันว่าคุณออกจากร้านนี้ไปเถอะค่ะ อย่ามาขัดขวางการทำงานของฉันเลย
ฉัน
เอ่อ แต่ว่าในใบเสร็จนี้บอกว่ามีประกันเจ็ดวันนะคะ เดี๋ยวยังไงฉันทำเรื่องคืนเงินให้นะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
สี่ ฉันบอกว่าไม่มีก็คือไม่มี ลูกค้าอย่างหล่อนเนี่ย ดูสภาพแล้ว คงไม่มีปัญญาซื้อเสื้อผ้าในร้านนี้หรอก อย่ามาวุ่นวายแถวนี้เลย
ผู้จัดการคะ สินค้าของร้านเรามีประกันเจ็ดวัน ยังไงเราก็ต้องทำตามสัญญานะคะ เพราะไม่อย่างนั้น ลูกค้าอาจจะมองว่าเราโกงนะคะ คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ สี่ อย่ามาทำตัวอวดเก่งนักนะ
โอเคครับ เจน พี่บอกแล้วไงว่าให้รอพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ตามไป
พี่คิว พี่รู้ไหมว่าร้านพี่มีบริการรับประกันสินค้า แต่ผู้จัดการดาวเนี่ยสิ คิดจะโกงฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะพนักงานคนที่ชื่อซีอยู่นะ เขาคงจะโกงฉันไปแล้ว พี่คิว ฉันเป็นน้องสาวของพี่คิวนะ ทำไมคนในร้านถึงรังแกฉันล่ะ
ไว้ถ้าพี่ว่างเนี่ยเดี๋ยวพี่เข้าไปตรวจนะ ไปกันเถอะไปแล้ว
นี่สิ เธอออกจากหน้าร้านโดยพลการ ฉันหักเงินเดือนเธอสองร้อย
ผู้จัดการคะ แต่วันนี้ฉันท้องเสียนะคะ ก็เลยเข้าห้องน้ำหลายรอบอะค่ะ
แล้วเธอขออนุญาตจากฉันไหมว่าจะไปเข้าห้องน้ำ กฎก็คือกฎ ยังไงฉันก็ต้องหักเงินเดือนของเธอ จริงสิ เธอชอบทำงานเอาหน้ามากนี่ เหมาะกับการไปยืนเรียกลูกค้าหน้าร้านมากเลย เดี๋ยววันนี้ เธอก็ไปยืนเรียกลูกค้าหน้าร้านก็แล้วกัน
นี่สิ ช่วงกลางวันแบบนี้เนี่ยลูกค้ายังไม่ค่อยมีหรอก ฉันสั่งข้าวมาเยอะเลย เราไปกินข้าวกันไหม
อืมไปะ
ถ้าเธอไป แล้วใครจะอยู่บริการลูกค้าล่ะ
เออแต่ว่าผู้จัดการครับ เราสองคนเนี่ยยังไงก็ต้องกินข้าวนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย
อ๋อ รถขนของสินค้าตัวใหม่มาถึงพอดีเลย พวกเธอสองคน ก็ไปขนเข้าโกดังเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่ไป ก็ลาออกไปซะ
สี่ งั้นเดี๋ยวฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ
คนของเสร็จแล้ว ก็ไปยืนรอลูกค้าหน้าร้านสิ ยืนรออะไรอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับ
ตัวนี้สามพัน ตัวนี้ห้าพัน ตัวนั้นแปดพัน ไม่มีปัญญาซื้อก็อย่าจับ ขืนมันเปื้อนขึ้นมา จะชดใช้ไม่ไหว
เอ่อคุณลูกค้าคะ ถ้าเกิดว่าไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ สามารถลองได้ค่ะ
ผมซื้อไปให้น้องสาวครับ
เอ่อแล้วน้องสาวของคุณชอบแบบไหนคะ
ก็ เรียบๆง่ายๆแบบ แบบนี้นะครับประมาณนี้ อืม
ทำอะไรกันน่ะ นี่มันของซื้อของขายนะใครให้พวกเธอมาแต่งตัวเล่นแบบนี้ สิเธอไม่อยากทำงานที่นี่แล้วใช่ไหม ถึงได้เสียเวลามาดูแลลูกค้าประเภทนี้อ่ะ ฉันขอไล่เธอออก
ชุดที่ลองเมื่อกี้ผมซื้อหมดเลยนะครับ
จริงเหรอคะงั้นเดี๋ยวฉันไปจัดการให้นะคะ
ไม่ต้อง คุณถูกไล่ออกนะ
นี่คุณคือเจ้าของร้านนี้เหรอคะ
ส่วนคุณ คุณเป็นคนดี บริการลูกค้ายอดเยี่ยม ไม่เคยพูดจาดูถูกลูกค้า ผมจะรู้สึกวางใจอย่างมาก ถ้าผมยกร้านนี้ให้คุณดูแล ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะแต่งตั้งให้คุณเป็นผู้จัดการร้านนี้แทนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
สี่ นั่นมันกล่องอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าแม่หนูส่งอาหารทะเลมาให้อะค่ะ นี่สดมากเลยนะคะคุณแม่
ที่รัก นี่แม่คุณเนี่ยรักคุณจังเลยนะ ส่งอาหารทะเลมาให้กินตลอดเลยอ่ะ
ก็แน่นอนสิคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยรีบเอาแช่ฟรีซไว้ แล้วเย็นนี้หลังเลิกงานกลับมา ฉันจะทำเมนูอร่อยให้คุณกับแม่กินนะคะ
อืม
อาหารทะเลเหม็นคาวจะตายไปน่ากินตรงไหนเนี่ย
มาเดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
เอ๊ะ หายไปไหนนะ เอ้า ในนี้ก็ไม่มี
ที่รักคุณหาอะไรอยู่อ่ะ
เออ คุณคะ คุณเห็นอาหารทะเลที่เราแช่เมื่อเช้าไหมคะ ฉันหาไม่เจอค่ะ
ก็อยู่ในช่องฟรีซไงมันจะหายไปไหนได้
อืม พวกแกไม่ต้องหาแล้ว วันนี้น้องสาวแกมาที่บ้าน เอาอาหารเสริมมาให้ฉันเต็มไปหมดเลย แล้วฉันก็ไม่มีอะไรให้น้องแกฉันก็เลยเอาอาหารทะเลให้ไป
แม่คะ ทำไมแม่ไม่ถามหนูก่อนล่ะคะ ก่อนที่จะเอาให้น้องอ่ะ
แล้วทำไมฉันต้องถามแกด้วยล่ะ ก็แค่อาหารทะเลเหม็นๆนั่นเนี่ยให้น้องแกไปอะนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า
แม่ครับ เพราะว่าเซียชอบกินอาหารทะเลแม่ยายผมก็ตั้งใจส่งอาหารทะเลมาให้ลูกสาวเขากินแต่แม่กลับเอาไปให้คนอื่นแบบเนี้ย
คนอื่นที่ไหน นั่นน่ะน้องแก ก็มีแต่เมียแกนั่นแหละที่ชอบกินอาหารทะเล ส่วนแกกับฉันน่ะไม่ชอบกินที่ไหนล่ะฮะ แล้วก็แบ่งๆให้น้องไปชิมบ้างมันจะเป็นอะไรไป เก็บไว้ที่เนี่ยกินไม่หมดก็ต้องทิ้งอยู่ดี ว่าแล้วเชียร์ เธอเนี่ยมันไม่ใช่แม่ศรีเรือนที่ดีจริงๆเลยเนาะ ลูกชายฉันก็ไม่เชื่อ แล้วเนี่ยมีไม้ถูพื้นแล้วทำไมไม่เอามาถู แล้วนี่ใช้อะไรถูฮะ มันสิ้นเปลืองเปล่า
แม่คะ ไม้ถูพื้นนั้นเก่าผ้ามันเก่าแล้วนะคะ ยิ่งถูพื้นก็ยิ่งหม่น ไม้ม็อบอันเนี้ยดันฝุ่นได้ดีกว่านะคะ หนูมาคิดคิดดูแล้ว ใช้แบบนี้คุ้มกว่าเยอะเลยนะคะ ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลยไม่ต้องเปลืองน้ำยาถูพื้นด้วย นี่ทางร้านเขาจัดโปรด้วยนะคะ หนูก็เลยซื้อตุนมาเป็นลังเลย แม่คะ แม่เห็นม็อบดันฝุ่นที่หนูซื้อมาวันก่อนไหมคะ หนูจำได้ว่าหนูเก็บไว้ในนี้แต่ตอนนี้หนูไม่เห็นแล้วค่ะ
ฉันไม่เห็น
แปลกจัง ครีมทาหน้าที่ซื้อมาใหม่ก็หาไม่เจอ ค่ะ
ว่าไงลูก
แม่คะ ม็อบดันฝุ่นที่แม่ให้หนูมาเมื่อวานอะใช้ดีมากเลยค่ะ และครีมทาหน้าก็ใช้ดีดีค่ะแม่
ใจดีก็ดีแล้วเออแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่โทรกลับลูก
แม่คะ หนูได้ยินหมดแล้วนะคะ ความจริงแล้ว แม่เอาม็อบดันฝุ่นและครีมทาหน้าของหนู ให้น้องลูกปลาหมดเลยใช่ไหมคะ
แม่ครับ
หนูไม่เข้าใจ ว่าทำไมแม่ต้องทำแบบนี้ ของพวกเนี้ยไม่ใช่ว่าน้องลูกปลาไม่มีเงินซื้อนะคะ
เรามันก็คนบ้านเดียวกัน ทำไมต้องแยกด้วยล่ะฮะ ลูกปลา เขาก็เป็นเหมือนน้องเธอคนหนึ่ง เรามันเป็นคนครอบครัวเดียวกันน่ะ ของของเธอมันก็เหมือนของของน้องนั่นแหละ
แม่ นี่แม่รู้ตัวบ้างไหมว่าแม่พูดอะไรออกมา
ช่างเถอะค่ะคุณ แม่คุณพูดถูก เรามันคนบ้านเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องแยกแยะ ว่าของใครเป็นของใคร
โอ้โห ถือของเยอะขนาดเนี้ย จะไปไหนกันเหรอ
พอดีวันนี้วันเกิดแม่ยายผมอะครับ เราสองคนก็เลยว่าจะไปฉลองวันเกิดให้แม่ยายหน่อยครับ
แค่ไปร่วมงานวันเกิดอะทำไมต้องซื้อของเยอะแยะขนาดนี้ด้วยฮะ ของเยอะแยะขนาดเนี้ยแม่เธอคงไม่ชอบหรอก เอาไปแค่อย่างสองอย่างก็พอแล้วที่เหลือก็เก็บไว้ที่บ้านนี่แหละ
แม่คะ แม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ มีของอยู่ชิ้นหนึ่งค่ะ แม่หนูต้องชอบมากแน่ๆเลย นี่ค่ะ
นี่มันกระเป๋าหลุยของฉันนี่
ใช่ค่ะ กระเป๋าของแม่ แต่หลังจากเนี้ย มันก็จะเป็นของแม่หนู แม่หนูอ่ะบ่นอยากได้กระเป๋าสวยๆมาตั้งนานแล้ว หนูเห็นว่าใบเนี้ยแม่ไม่ค่อยได้ใช้ หนูก็เลยคิดว่าเอาไปให้แม่หนูใช้ดีกว่า ถ้าเป็นกระเป๋าใบนี้ไปให้แม่หนู แม่หนูคงดีใจมากแน่ๆเลยค่ะ
แต่นี่มันของฉันเธอจะไปให้ของขวัญวันเกิดแม่เธอได้ไงเธอจะบ้าไปแล้วเหรอ
คุณแม่คะ คุณแม่เป็นคนพูดเองนี่คะ ว่าเราเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ของในบ้านก็ต้องแบ่งๆกันใช้ แม่สามีหรือแม่แท้ๆก็เหมือนกัน ของของแม่สามีก็เหมือนของของแม่หนูนะคะ
ฉันไม่สนเอาของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเอามานี่
ได้สิคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แม่ก็เอาของทั้งหมดของหนูที่แม่ยกให้คนอื่น คืนมาให้หมดก่อนค่ะ แล้วหนูเนี่ย ก็จะคืนกระเป๋าใบนี้ให้ ไปเถอะค่ะ
นี่แก
เจ้านายเรียกฉันมา มีธุระอะไรเหรอคะ
ถ้าไม่มีธุระ เรียกเธอมาไม่ได้หรอจ๊ะ
คุณแม็กก็
อืม วันนี้มีเด็กฝึกงานมาใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ เจ้านายสนใจเด็กฝึกงานเหรอคะ
วันนี้ผมมีนัดกับลูกค้ารายใหญ่ เดี๋ยวคุณไปจัดการให้ผมหน่อยนะ
ได้สิคะเดี๋ยวฉันจัดการให้ นี่เธอ วันเนี้ยเจ้านายมีนัดเลี้ยงกับลูกค้ารายใหญ่ ตอนเที่ยงเจอกันที่ภัตตาคารตูลู่อย่าสายล่ะ
เออพี่คะ พอดีว่าหนูดื่มไม่เป็นนะคะ เปลี่ยนให้คนอื่นไปแทนได้ไหมคะ
นี่เธอพูดอะไรออกมา เธอรู้ตัวไหมมีแต่คนแย่งกันอยากไป อย่าทำตัวให้มันเรื่องมากนักหน่อยเลย ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสเธอเลยนะ ทำตัวให้มันดีๆล่ะ
สา นี่คุณฟู่ ประธานบริษัทพี่น้องไทย ชนแก้วกับคุณฟู่หน่อยสิ
เออ เจ้านายคะ หนูดื่มไม่เป็นค่ะ
ในห้องนี้ มีแต่ลูกค้า วี ไอ พี ของผม หรือว่า คุณจะทำให้ผมขายขี้หน้าต่อลูกค้า วี ไอ พี ของผม
แต่ว่าหนูดื่มไม่เป็นจริงๆนะคะ
เออน้องเขาดื่มไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องดื่มสิ ทำไมต้องทำให้น้องเขาลำบากใจด้วยล่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ดื่มใช่ไหม ถ้าคุณไม่ดื่ม พรุ่งนี้กลับไปเก็บข้าวของ แล้วกลับมหาลัยไปซะ ไม่ต้องมาฝึกงานที่บริษัทของผม ดูซิว่า ปีนี้คุณจะจบมหาลัยได้ยังไง
คุณฟู่คะ ขออนุญาตชนแก้วนะคะ
เยี่ยมเลย อ่ะอันนี้มา นี่คุณบอส ประธานบริษัทพี่น้องกัน อันนี้เร็ว นี่คุณพี ประธานบริษัท พี เอ็น เค ชนแก้วเร็ว ส่วนคนนี้คงไม่ต้องแนะนำให้รู้จักนะ นี่ลูกปลา คนที่คอยสอนงานเธอไง ชนแก้วเร็ว
อืม ผมว่า มื้อนี้เนี่ยเราพอแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีช่วงบ่ายเนี่ยยังมีประชุมอยู่ ยังไงก็ขอบคุณคุณแม็กมากนะครับสำหรับอาหารมื้อนี้
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณคุณฟู่และทุกคนมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณนี่มันร้ายจริงๆเลยนะคะ
เจ้านายคะ เจ้านายลืมสูตรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวฉันกลับไปเอาให้นะคะ
อืมไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปเอาเอง
ค่ะ
สา สา ดื่มอีกแก้วเร็ว อ้าปากเร็ว
บอกให้อ้าปากไง อยู่เดี๋ยวนี้นะ
คุณฟู่ มาได้ไงครับ
กลับมาทำไมอย่างนั้นเหรอ แต่นี่คุณกำลังทำอะไร คุณเอาอะไรให้น้องเขาดื่ม
ก็ไม่ได้มีอะไรนี่ครับ ก็แค่เหล้า นี่มันแก้วเหล้านะครับ ในแก้วก็ต้องเป็นเหล้าสิ
เหล้าอย่างนั้นเหรอ งั้น คุณดื่มให้ผมดูสิ
ครับ ขอ